อืมอันนี้ขึ้นเป็นช่อนะ
นี้เรามา เข้าสวนนะคะ ที่ชุมพร
เออผมเอาต้นนี้ก่อนก็ได้
นี่ลองกองค่ะ
น้ำ น้ำ
มามามาตัดมาตัดผมมีมีดเหมือนมา
อะไรอะ ฮะ โอ้ที่
ต้นนี้ต้นนี้สองต้นนี้ผ่านเลย
อ๋อแกกินแล้วไปผูก
ครับเลยสองต้น มันบ่ค่อยงามหรอกมันมันบ่เฮ็ดหยังเอามันเนาะปล่อยธรรมชาตินะ
งาน
เอาตัวนี้ก็ตัวนี้ก็พอแล้ว
โอ้ก็หลายคักแล้วป้าสองต้นก็ได้เนาะคุณ
อืม ในสวนพุ่นนี่ ไปเบิ่งสวนพุ่นนี่
ตัวนี้ก็ตัดหมดแล้วเป็นเครื่องมือผมนี่นี่
อืม หยอดกันงาม
โอ้
เอาไรสดเอาคืนนะปุ๊ใช่ล่ะ
ขึ้นไปเอากระคุเอาคุขึ้นไปนั่น เอาคุขึ้นไปปลูกไม้
อืม เอาเข่งมานั่งนี่ละไปแล้ว เดี๋ยวลูก
ตัดไปคุย้อนลงมา
ลองกองนะคะ ลองกอง
เออบางทีเดี๋ยวนั้นแหละหกหกนี่
นี่นะคะ
มันจะขาดไหม
ดก
ผมขาด
มันปล่อยธรรมชาตินะคะ ไม่ได้
อยู่ข้างเฮียนอยู่หมองเครื่องผมยกลงมาหันนะ
ไม่ได้ดูแลก็เลย
เครื่องอะ
อย่างนี้นะคะ
เอาหลายๆทบเอา